เพราะเราคือทุกคำตอบของบริการทางด้านกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ไม่มีเงินสักบาทก็สามารถใช้บริการได้ เพียงแค่คุณเข้าเว็บไซต์ legardy.com พิมพ์เรื่องที่ต้องการจะปรึกษาหรือสิ่งที่อยากให้ทนายทำระบบของเราจะจับคู่ทนายที่เชี่ยวชาญตาม request ของคุณและรอรับการติดต่อกลับจากสุดยอดทนายความของเราไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการโทรตรงหรือ SMS ทนายที่คุณจับคู่คือทนายที่พร้อมให้บริการกับ request ของคุณทันทีเมื่อได้รับข้อความแล้วคุณก็สามารถดูโปรไฟล์ทนายความได้ในโปรไฟล์ก็จะมีรีวิวประวัติการให้คำปรึกษาประวัติการศึกษาประวัติการทำงานอีกทั้งยังมีบทความสาระน่ารู้ให้อ่านด้วยเพียงแค่คุณเลือกทนายที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณมากที่สุดและเริ่มดำเนินการได้ทันทีโอ้ดูสิทนายมาแล้วทนายมาแล้ว ไปดูโปรไฟล์หน่อยดีกว่าประสบการณ์มากกว่า9ปีให้คำปรึกษามากกว่า 3,700 ครั้งโอ้โหอุ้ยมาอีกคนแล้วมาอีกคนแล้วทนายเยอะมากเลยเนี่ยเก่งๆทั้งนั้นประสบการณ์ก็เยอะคำปรึกษาก็เยอะโหเยอะขนาดนี้เลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ยโอ้นี่ให้คำปรึกษาไปแล้วมากกว่า 2,374 ครั้ง โอ้มาอีกคนแล้วทนายโตนให้คำปรึกษาไปแล้วมากกว่า 2,900 ครั้งประสบการณ์มากกว่า 10 ปีสำหรับใครที่เป็นผู้หญิงอยากปรึกษาปัญหาผู้หญิงก็มีทนายผู้หญิงให้เลือกด้วยนะครับเพียงแค่คลิกเดียวคุณก็สามารถคุยกับสุดยอดทนายเหล่านี้ได้เลยเห็นไหมล่ะครับสมัยนี้เข้าถึงกฎหมายง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วในปี 2025 และหลังจากนี้เราจะทำให้การเข้าถึงกฎหมายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่ อย่าให้ภาพทนายโกงทนายปลอมปิดกั้นทางออกทางด้านกฎหมายของคุณ Legardy รวบรวมสุดยอดทนายความจากทั่วประเทศมากกว่า 600 คนมาให้คุณแล้วรออะไรล่ะไปปรึกษากัน